สวัสดีครับคลิปนี้นะครับเป็นการทำนายดวงนะครับของผู้ที่เกิดวันเสาร์เนาะให้ผลในช่วงของเดือนกรกฎาคมในเรื่องของความรักนะครับคลิปนี้นะครับเป็นการทำนายโดยกว้างนะไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นอันไหนที่ไม่ดีไม่ตรงไม่ใช่ไม่ต้องรับไปนะครับถ้าต้องการดูดวงส่วนตัวโดยมีไลน์อยู่ที่ใต้คลิปนะครับแล้วก็ค่าดูเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับโดด้วยเป็นกำลังใจให้กับโดด้วยนะครับแล้วก็ฝาก Facebook Page เนาะชื่อเดียวกับช่องเลย D.O.Activity นะครับจะได้ไม่พลาด Content อื่นๆเนาะที่จะตามออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นดวงรายไตรมาสที่เพิ่งอัดเสร็จไปนะครับดวงรายสัปดาห์ก็เพิ่งปล่อยไปเช่นกันฝากด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ฝาก Content อื่นๆเนาะไม่ว่าจะเป็น vlog pick a card อะไรอย่างนี้ก็จะเดี๋ยวจะทยอยปล่อยให้นะครับคิดว่าในช่วงวันหยุดยาวเนาะอาจจะได้เจอโดนะครับแล้วอาจจะมีการดูดวงฟรีด้วยนะครับขอให้ติดตามไว้เถอะนะครับสำหรับช่องโดเนาะก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เพิ่มนิดนึงสำหรับผู้ที่ต้องการดูดวงส่วนตัวนะครับโดสามารถรับ contact เนาะที่จะติดต่อขอนัดดูดวงเนี่ยโดรับตลอด 24 ชั่วโมงนะครับแต่ว่าโดจะจัดคิวให้เฉพาะเสาร์อาทิตย์เท่านั้นเนื่องจากว่า หมายถึงจัดคิวดูเลยนะครับไปถึงว่าคือถ้าบอกว่าสมมุติท่านโทรมาวันนี้อะไรอย่างเงี้ยโดสามารถลงคิวให้ด้วยวันนี้วันนี้นะครับซึ่ง ลงคิวเนี่ยก็คือลงเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะครับก็ฝากด้วยแล้วกันเนาะนะครับ ทั้ง2ช่องทางสำหรับคนที่มีคู่วันเสาร์นะครับขอให้มาดูตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับครึ่งหลังโดยจะทำ time stamp ไว้ให้นะครับคนที่คบกันมามากกว่า 3-6 เดือนหรือเพิ่งมีกรณีกันมาหมาดๆเนาะมาดูได้เลยนะครับอ่ะ อย่างแรกก่อนสำหรับ คนมีคู่เนี่ยต้องบอกก่อนว่าจริงๆอ่ะมันเหมือนกับว่า <laughs> หลายๆคู่มันไปจากกันไม่ได้เนาะเพราะอะไรในแง่ดีคือการวางอนาคตอะไรหลายๆอย่างเราวางร่วมกันหมดเลย เราวางอนาคตหลายๆอย่างร่วมกันหลายๆคู่มันเป็นในเรื่องของการที่จริงๆเราค่อนข้าง ติดบ่วง บ่วงบุญบ่วงกรรมอะไรก็ไม่รู้ แต่ถามว่าก็มีอนาคตอะไรร่วมกันรออยู่อ่ะ แต่เราถามว่าเราถอนตัวถอนใจออกมาไม่ได้ใช่เพราะอะไร คู่เวรคู่กรรมชัดๆเลย มันเหมือนกับ เราก็ว่าเราเราก็เลือกมาดีแล้วนะตอนคบนะ <laughs> เราก็ว่าเราเลือกมาดีแล้วนะตอนคบนะทำไมมันอยู่ไปแล้วทำไมมันเหมือนเราไปจากเขาไม่ได้สักที ติดใจเสน่ห์ติดใจคารมหรือติดใจได้อะไรก็ไม่รู้หรือความรับผิดชอบอะไรก็ไม่รู้ที่ยังอยู่ด้วยกัน ประมาณนั้นเลย แล้วเนี่ยบางคนมันเป็นในเรื่องของการที่แบบ ก็ยังผูกพันน่ะก็ยังที่จะแบบยังจะหยิบยื่นไมตรีอะไรดีๆให้นะ ในช่วงกรกฎาเนาะ ซึ่งอาจจะเป็นช่วงที่อัดคลิปอยู่นี่นะภาพรวมเป็นไง ระวังเรื่องอีโก้ก่อนเลย อีโก้ การมีปากเสียง การที่บางที จริงๆเราทุ่มเทให้กันและกันมากนะครับ แต่มันเหมือนกับว่าบางทีก็ไม่ค่อยยอมกันหรอก เอาชนะค้าคานกันด้วย แต่ในคู่ที่ไม่ปกติเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามีเรื่องราวของคน 2-3 คนเลย ประมาณนั้นเลยนะครับ โดยเฉพาะในช่วง คิดว่าน่าจะมาตั้งแต่ต้นเดือนแล้วด้วยซ้ำนะครับ ซึ่ง อาจจะไม่ได้มาหรือเปล่า มาแหละนะครับ น่าจะมานอกจากน่าจะไม่ได้ฝั่งแฟนคุณอย่างเดียวด้วย อันนี้ต้องดูดีๆนะว่าเป็นกรณีไหน แต่บอกเลยว่ามีคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์ที่กังวลมาก กังวลจริงๆนะครับ เพราะมันเหมือนกับว่า ลักษณะของการปกปิดบิดบังมีแน่นอน โดยเฉพาะอาจจะเป็นตัว คือชาววันศุกร์ชาววันเสาร์เนาะ ลึกๆก็เป็นความที่ไม่มั่นใจในตัวเอง ไม่มั่นใจว่า เอ๊ะ ฉันควรไปต่อดีไหม ชาววันเสาร์ค่อนข้างเหนื่อยเนาะ เหนื่อยแหละ เหนื่อยทางความคิด เหนื่อยทางความรู้สึก เหนื่อยในอะไรหลายๆอย่าง ที่มันเหมือนกับว่าก็ไม่ได้เคลียร์ ก็ไม่ได้ชัดเจนอะไรมากมายมากความ ซึ่ง ถามว่า แล้วจะทำให้เราสามารถที่จะ ไปต่อกันได้ไหม มันก็ยากเหลือเกินกับการที่แบบ อย่างที่บอกเลยว่า มันอยู่กันด้วยเวรกรรมหรืออะไรก็ไม่รู้อะ คู่เวรคู่กรรมดีๆนี่เองอะ แบบนั้นเลย เหมือน รอชดใช้แล้วก็พร้อมจะปล่อยมือกันเมื่อไหร่ก็บอก ถามว่าทำไมอ่านอย่างนี้ เดี๋ยวดูฝั่งแฟนเนาะ ในช่วงกลางเดือนนะครับ แต่เดี๋ยวขออ่านฝั่งชาววันเสาร์กับความสัมพันธ์ภาพรวมเนาะ เป็นไง สามดาบเลยอะ แรงมาก มีความสัมพันธ์แทรกแน่นอนดูไม่สามารถอ่านอย่างอื่นได้เลย อาจจะแทรกทั้งคู่ด้วยนะ ต้องบอกก่อนเลย ดูไม่สามารถอ่านอย่างอื่นได้จริงๆครับ แม้ว่าในคู่เบาๆอ่ะ มันอาจจะเป็นเรื่องของความทัศนคติก็ตามแต่มันมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่คิดในเรื่องของการที่เอาความสัมพันธ์ใหม่แทรกเข้ามาได้เลย ในช่วง ปลายเดือนเนาะ ปลายเดือนเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ โอ้โห ขอคู่ที่ไม่ปกติก่อนเลยนะ <laughs> ไม่ปล่อยนะจ๊ะ ไม่ว่าความสัมพันธ์ใดก็ตาม แต่ในคู่ที่เบาๆเนี่ย มันเป็นในเรื่องของการที่เป็น perfectionist กัน ตึงกับแฟนมาก <laughs> ตึงกับแฟนมากเลย แม้ว่าก่อนหน้านี้เราจะมีแทรกหรืออะไรก็ตาม แต่พอถึงเวลาถ้าเราหนักแน่นขึ้นมา ขอให้รู้ไว้นะครับว่าตึง ขอตึงเลยอะ ตึงกับแฟนหน่อยนึง คือ เฮ้ย ยูจะมาเล่นๆกับไอไม่ได้ละ เพราะเราก็ไม่เล่นๆแล้วนะ หลังจากนี้คือความไม่เล่นแล้วนะ เราไม่ไหว เราหนัก ทำงานก็หนัก แล้วกับแฟนก็ยังจะหนักอีก คุณก็เลยมีความรู้สึกไม่ได้ละ ไม่สามารถ ซึ่งถามว่า ฝั่งแฟนหรือภาพรวมความสัมพันธ์มันเป็นไงเนาะ ต้องบอกก่อนเลยว่าจริงๆมันก็มีเรื่องราวดีๆกลับเข้ามาบ้าง หรือเป็นการที่ อาจจะต้องมานั่งทบทวนกัน ตั้งแต่เกิดเรื่องยันตอนเนี้ย ว่าสุดท้ายแล้วอะ เราจะไปเวไหน จะปรับให้ได้หรือเปล่า บางคู่มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับอ่ะมาดูในช่วงกรกฎาคมของแฟนบ้างเนาะแฟนเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่า บางทีเขาอาจจะเจอความสัมพันธ์ในวงเพื่อนได้ด้วยนะครับ เจอความสัมพันธ์ในวงเพื่อนก็ไม่เท่าไหร่แล้วบางทีไปคนติดเพื่อนมากเกินไปมันก็เลยทำให้ชาววันเสาร์กังวลว่าตกลงการติดเพื่อนของเขาเนี่ยมันพ่วงอะไรมาด้วยหรือเปล่าซึ่งคู่ที่ไม่ปกติก็พ่วงมาจริงๆครับในช่วงกลางเดือน แต่ในคู่ที่ปกติเลยมันเหมือนกับว่าเขาอะได้ connection แล้วมันทำให้เขาอะต้องได้รับผิดชอบงานใหม่ๆด้วยนะครับมันก็เลยทำให้เขาอะไม่ค่อยมีเวลาหรือบางทีอะไรหลายๆอย่างมันเคลียร์ไม่ลงตัวเนาะ เขาก็เลยอาจจะขอ fade ออกไปก่อน ในคู่ที่เบาแล้วนะ ซึ่งมันทำให้คุณอะลึกๆคุณก็มีความรู้สึกว่าขัดสับสนในใจมากเลยว่าแบบ เฮ้ย เราก็ว่าเราอยากพัฒนาแล้วนะแต่ทำไมมันยังติดอะไรกับเรื่องนี้กับคุณอีกอะไรเงี้ย ติดในเรื่องของการที่บางทียังเห็นงานสำคัญกว่าเราอ่ะหรืออะไรแบบเนี้ยหรือมันเป็นในการที่แบบ พอพูดคุยกันไม่ลงตัวเนี่ย ฝั่งแฟนก็เริ่มแบบ เริ่มมีคนแนะนำซึ่งอาจจะเป็นเพื่อนนะแนะนำเขาด้วยนะ แนะนำแบบว่าแนะนำในทางที่ผิดอ่ะอันนี้ต้องบอกก่อนเลยมันเหมือนกับว่าแนะนำเขาให้แบบเฮ้ยถ้าไม่ไหวก็มีคนใหม่เลยอะไรอย่างเงี้ย ไม่ work ไหม ซึ่งมันไม่ work หรอก หรือมันเป็นการที่เขานั่นแหละไปเชื้อเชิญโดยที่ผ่านมุมเพื่อน ดูดีๆนะว่าเป็นกรณีไหนนะครับ ในช่วงกลางปลายเดือนเนาะ มันมีเหมือนกันนะที่แบบบางทีเขาก็เผลอคิดถึงคนเก่าๆเผลอคิดถึงคนที่เขาเจอในวงเพื่อน แต่มันเป็นลักษณะของการที่เขาก็ได้แต่คิด เพราะอะไรมันเหมือนกับว่าลึกๆเขาก็อยากทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้น ทางคู่ที่ปกติเนี่ยก็คือเบาๆสุดเลยก็คือ อยากทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นอ่ะ เพราะว่าแฟนก็ดูตึงแหละแต่ก็เข้าใจได้ว่าเพราะอะไร เพราะรักไง เพราะเขารักเรา คือแฟนเข้าใจคุณนะครับในคู่ที่ปกติแต่คู่ที่ไม่ปกติต้องบอกก่อนว่ามีความสัมพันธ์ที่เขาไม่คิดจะปล่อยแน่ๆไม่คิดจะปล่อยและ ซึ่งอาจจะนำมาเข้ามาแต่แรกเพียงแต่ว่ายังไม่เปิดเผยศัตรูให้ชัด ร้ายเนาะ ร้ายนะเอาจริง ถ้าเปิดแบบนี้ก็ร้ายนะ <laughs> ถ้าเป็นอย่างนี้จริงๆคือร้ายเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นการที่เผลอปล่อยเขาไปอยู่กับวงเพื่อนบ่อยๆดูดีๆนะครับ ว่าการไปเจอ connection ใหม่ๆเนี่ยมันเพราะเรื่องงานหรือเพราะเรื่องอะไรกันแน่ แค่นั้นเลย คนโสดเนาะคนโสดเนี่ยโสดสนิทก่อนนะโสดสนิทเรามีความรู้สึกว่า คุณยังวาดฝันกับอนาคตไว้กับคนเก่าๆเยอะเนาะ <laughs> ที่มันเคยวาดไว้กับคนเก่าๆซึ่งคนเก่าๆก็ทำให้เราไม่ได้ไงมันก็เลยมีความรู้สึกว่าคุณก็ค้างเติ่งอยู่อย่างนั้นอ่ะ คุณก็เลยค้างเติ่งอยู่อย่างนั้นจนบางทีมันก็ สับสนในใจอ่ะ ภาพที่เห็นคือ คุณค่อนข้าง เขาใช้คำว่าอะไรอ่ะ ปักหลักปักธงมากเลยว่าเฮ้ย ถ้าไม่สามารถนะ ถ้าไม่สามารถที่จะทำให้เรา สานต่อ เจตนารมณ์ของการมีชีวิตคู่ ต้องใช้คำนี้เลยนะเจตนารมณ์ของการมีชีวิตคู่แต่แรกต้นเนี่ย ถ้าเขาไม่สามารถมาทำให้มันสักเซสได้อะคุณไม่เอา คุณไม่เอาเพราะเหมือนคุณอยู่ด้วยบางข้อตกลงบางอย่าง ข้อตกลงอะไรหลายอย่างคุณค่อนข้างสตริกกับคนที่เข้ามาเหมือนกัน สำหรับคนโสด คนเก่าโสดที่มีคนเก่า โอ้ my god โดยมีความรู้สึกว่า เพื่อนอะวงเพื่อนคุณอะอยากให้คุณ move on นะ <laughs> วงเพื่อนคุณอะอยากให้คุณ move on นะแต่ขอโทษเถอะ บางมุมคุณก็คิดถึงคนเก่าๆจริงๆซึ่งคนเก่าๆก็มีวี่แววว่าจะกลับมาด้วย พลังงานเนาะ ถ้ามองในเชิงธาตุเนาะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูชัดมาก ชาวธาตุน้ำก็มี ชาวธาตุดินมีเหมือนกัน ชาววันพฤหัส ชาววันจันทร์ มาครบมาเต็มสตรีม ไพ่ Oracle 4ใบ อยากบอกอะไรชาววัน เสาร์ นะครับ Heighten your vitality กลับมามีชีวิตชีวาให้กับตัวกลับมาสร้างความมีชีวิตชีวาให้กับตัวเองเนาะ หรือเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีกว่าด้วยนะ ทั้งคนโสดและคนมีคู่เลย เพราะอะไร มันเหมือนกับว่า คุณหนักหนาในความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์มานานเนาะ กลับมามีคุณค่าให้กับตัวเอง กลับมาทำให้ชีวิตตัวเองมีความสุขที่สุดเถอะครับ ถ้ามีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่คุณแบกอยู่ ถ้าคุณไม่พร้อมจะปล่อยความสัมพันธ์ด้วยนะ ถ้าคุณไม่พร้อมจะปล่อยความสัมพันธ์ก็กลับมาทำให้ตัวเองมีชีวิตชีวา อย่าเอาใจไปลงกับเขาไว้เยอะ เรามีหลายอย่างที่ต้องโฟกัสนะครับ ชาววันเสาร์เนี่ยขึ้นชื่อว่าเหนื่อยนะครับ ความเหนื่อยเป็นเหตุเป็นทุนเลยนะ เป็นต้นทุนชีวิตเลยนะ ความเหนื่อยของคุณนะ ไม่มีอะไรที่คุณ สร้างมาด้วย คำว่าง่าย เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเอาใจช่วงเนี้ย ไปไว้กับที่อื่น เรื่องอื่นอาจจะดี Infinity Blessing ให้อภัยในบางเรื่องที่เรายอมรับไหวครับ แค่นั้นเลย เพราะบางทีมันก็มีในเรื่องเก่าๆ หรือเป็นเรื่องที่ติดอยู่ในใจมาตลอด บางทีคุณอาจจะเป็นคนตึงกับตัวเองด้วยว่าถ้ามีความสัมพันธ์ฉันต้องประมาณเนี้ย มันก็เลย พอถึงจุดหนึ่งคุณก็ปล่อยวางได้นะ เอาจริงๆนะ พอถึงจุดหนึ่งคุณปล่อยวางได้นะ ถ้าคุณพร้อมจะปล่อย ประมาณนั้น Keep your dream alive ขอให้คุณเชื่อมั่นนะครับ ค่อนข้างตรงเลย คือขอให้คุณเชื่อมั่นว่าคุณคาดหวังอะไรในชีวิต ขอให้คุณเชื่อมั่นว่ามันทำได้จริงๆ ถ้าคุณคาดหวังในเรื่องความรักคุณก็จะได้เจอมันจริงๆ เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ช่วงเดือนนี้ อาจจะเป็นอนาคตไกลๆ Be gentle with yourself ไม่ต้องตึงกับตัวเองทุกเรื่อง ทั้งคนโสดและคนมีคู่ ไม่ต้องตึงกับตัวเองในเรื่องของการที่ พบปะความสัมพันธ์อะไรใหม่ๆก็ตาม หรือเป็นการที่บางทีอ่ะเรา จะเรียกว่ายังไง เรา พบพานเนาะ เราพบพานสิ่งแปลกใหม่ เราพบพาน เหตุการณ์ใหม่ๆเข้ามา ขอให้ใช้สติในการ มองขาดปัญหา มองปัญหาให้ขาด ดีกว่าเรามานั่งทุกข์ใจในการที่เราจมกับมันจมหายเลยนะ บางคนอะจมหายไปกับมันซ้ำๆ ประมาณนั้นเลย ขอบคุณนะครับสำหรับชาววันเสาร์เนาะ แล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ มีความสุขมากๆ โชคดีในเรื่องของความรักทุกคนครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ